ค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวความฟินกันต่อเลยนะ
เอาจริงๆนะไอ้เรื่องไอ้เรื่องเรื่องเนี้ย
วันนี้ก็อาจจะไม่สบายนะคะ ก็เลยเสียงแหบนิดนึง
มี ที่วันก่อน
ก็เลย
ถาม
เสียงอาจจะแหบนะคะ
ที่วัน
พอดีว่าวันนี้ไม่สบาย
แล้วแบบ
ใครฟังไม่ได้ยินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้
รู้
เสียงแหบค่ะไม่สบายจริง
นะ เขาก็ฟ้องด้วยว่าเดีย
ๆ แล้วก็จะมารีวิวกันนะคะทุกคน
ว่าเขาอะ ยังไงยังไงไม่
ทุกคนจำได้ไหมที่อันเนี้ยมันเคยเป็นกล่องเปล่า แต่ตอนนี้มันมีไอ้นี่เข้าไป
เขาก็บอกเขา มา
ก็คือความจริงแล้วอะ
ได้ แล้วเขาบอก
เราตัดหลอดเข้าไปนะคะทุกคนเรา
บอกว่าอ้าวแล้วเขาบอกว่า
เอาหลอดอะมาตัดแล้วก็เอากรรไกรตัดใช่ไหม
นะ ก็บอก
แล้วทีนี้เราก็เอามาใส่แล้วก็เอากำไลที่เราร้อยเองมาใส่เลยค่ะทุกคน
นะ เออ
มันก็จะเป็นแบบนี้นะเนี่ย
เขาก็ไม่เป็นไร
เหมือนเม็ดโฟมเดี๋ยวเราเขย่าให้ดู
ก็ ทำงานได้
นี่ค่ะทุกคนจะมาเปิดกันเลย
ก็ไม่ได้
ก็จะประมาณนี้นะ
ใช่
อันนี้ก็คือกำไลที่เราร้อยเองค่ะทุกคนค่ะ
แหละ
กำไลเราร้อยเองหมดเลยนะเนี่ย
ทำงานไปก็คุยไป
ต่อไปก็จะเป็นหลอดนะคะ
ถ้า เดียแล้วแบบพี่ก็คุยกับเดียว่า
หลอดหล่นนะทุกคน หลอดหล่น
เอาจริงเหรอต้องไม่คิดนะ ตรงเนี้ยยังไงก็ได้
อันนี้ก็จะเป็นหลอดเลยนะคะทุกคน
ด้วยแล้วทำงาน
มันอาจจะเหมือนเม็ดโฟมหรือไม่ก็ท็อปปิ้งอะไรบางอย่าง แต่ความจริงมันเป็นหลอดค่ะทุกคน มาตัดเองกับมือเลย
ได้ถูกปะ
อันต่อไปสติกเกอร์นะคะ
นะ
เป็นสติกเกอร์ที่เราซื้อเองนะคะทุกคน
เดียบอกให้เดียนะแต่พี่ไม่อยากบอกว่า
ซื้อต่อจากเพื่อนนะคะเราซื้อต่อจากเพื่อน
พี่ว่า เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเดีย
โคตรฟินเลยทุกคน อันนี้ฟินมาก ฟินที่สุด
ใช่พี่ไม่อยากพูดไม่อยากพูดมากแต่ถามว่าแล้วอะเราก็อยาก
อันต่อไปก็ที่เก็บลูกอมนะคะ นี่ค่ะ
แล้ว
เราขอตั้งไว้ตรงนี้เลยนะ
เราแล้วก็
อันนี้ก็คือที่เก็บลูกอมนะ
เอง
เนี่ย มันก็อาจจะไม่ค่อยฟินเท่าไหร่ แต่ก็ฟินนะทุกคนนะ ฟินอยู่
ปรากฏว่าแต่อันนี้ก็ตอบเดียแล้วไง
ดูทุกคนหลอดหล่นแบบไม่มีเหตุผล
แต่นางก็แบบ
เก็บหลอดกันก่อนนะคะทุกคน
แล้วแต่การตัดสินใจของนาง
เดี๋ยวแมวเราจะมากิน
ก็แล้วแต่นะ
หลอดอยู่ไหนอะหลอดอยู่นี่นะคะ
ถามว่า
คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย